เมื่อวานไปอยุธยามาไปไหว้พระ5วัด ไปไหว้หลวงพ่อรวย หลวงพ่อจง หลวงพ่อเอียด หลวงพ่อสำเร็จ หลวงพ่อปาน แล้วก็ได้ไปอยุธยานะ ก็ต้องมีนี่เลย โรตีสายไหม ถ้าไปแต่เช้าจะไม่สายนะ ก็จะไม่ได้ของแท้ อยากได้ของแท้ต้องไปตอนสายๆ เดี๋ยวจะพาไปชิมโรตี ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง วิธีการกินโรตีก็ หยิบแป้งมาแป้งนี่พอหยิบไปก็รู้เลยว่ามันนิ่ม โรตีเท่าที่เคยกินมาแป้งจะไม่ค่อยนิ่ม แต่อันนี้แป้งเขา หยิบสัมผัสได้ก็ รู้สึกถึงความนิ่มกันเลยทีเดียว ปัญหาคือไม่เคยทำกินเองนี่แหละ ก็ใส่กันกี่ชิ้นก็ไม่รู้ ดึงแป้งก็ขาดละ นี่ ขาดเป็นรูเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองชิมดู จะได้กินไหมเนี่ย นะมือใหม่รีวิวก็ต้องแบบ ประมาณนี้ ไม่แก้ด้วย ไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องใส่เยอะ ใครชอบหวานมากก็ใส่เยอะ แล้วก็ทบเข้าไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนให้เป็นวงกลมๆ โรตีแม่ป้อมนี้ แป้งเขานุ่ม มีงาด้วย ปกติไปอยุธยาจะซื้อแต่โรตีบังโน่นบังนี่ ลงไปดูโรตีแม่ป้อมดูมั่ง ส่วนตัวไส้ ไม่คอมเมนต์นะ เพราะว่าไส้ก็เหมือนกันหมดแหละหวานๆ มันน่าจะอร่อยอร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยมันน่าจะมาจากแป้งมากกว่า แต่แป้งเจ้านี้ นุ่มอร่อย วันหลังจะหาของมาให้กินใหม่